ผู้ชาย 5 แบบนะคะ ครบแล้วชีวิตคุณจะสดใส พูดง่ายๆ คือชีวิตรุ่งโรจน์พุ่งทะยานมากเลยค่ะไต่เวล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 ขึ้นไประดับสูงแน่นอนถ้ามีคบไว้นะคะ หรือคุณได้เจออยู่นะตอนนี้คือรีบจีบเขาไว้เลย ข้อแรกเลยเป็นผู้ชายที่มีคุณสมบัติมีความเป็นสุภาพบุรุษ คำว่าสุภาพบุรุษนะคะ เขาจะใส่ใจดูแล take care ให้เกียรติผู้หญิงค่ะ ข้อที่ 2 คือผู้ชายที่มีความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานสำคัญของความรักความสัมพันธ์เลยนะ ซึ่งเมื่อเขาซื่อสัตย์กับคุณ เขาก็จะซื่อสัตย์กับทุกๆสิ่ง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณได้ผู้ชายแบบนี้ชีวิตคุณจะ up level ขึ้นตามคู่ของคุณทันทีเลยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย อันดับแรกเลยเขาจะรับผิดชอบตัวเขาเอง แล้วที่สำคัญนะคะ เขาจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ตัวเองเผชิญได้ ไม่ใช่เด็กอะที่จะร้องไห้งอแงแล้วฟ้องแม่ แต่ผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เขามักจะมีความเป็นผู้นำในตัว ซึ่งความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับอายุของผู้ชายนะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณของคนคนนั้นว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากพอหรือเปล่า ซึ่งให้ความมั่นคงทางจิตใจกับคุณได้ แล้วการันตีได้เลยว่าจะทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณพุ่งทะยานมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ผู้ชายที่มีนิสัยใจดี มีความเมตตากรุณา เวลาที่คุณคบกับเขา คุณสามารถรับรองและการันตีได้เลยว่า คนที่ใจดีอ่ะเขาจะไม่มีทางทำร้ายคุณ คนที่ใจดีเขาจะไม่มีทางทำร้ายจิตใจคุณแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น และเป็นคนที่ใจดีค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ผู้ชายที่ฉลาดในการใช้เงิน สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ครอบครัวยกระดับ level up ขึ้นได้เลยค่ะ ผู้ชายที่รู้จักใช้เงิน เขาจะรู้ว่าควรจะนำเงินไปลงทุนแบบไหน โดยการศึกษาหาความรู้ รู้ว่าจะใช้เงินในส่วนไหน พูดง่ายๆ คือไม่สุรุ่ยสุร่ายทำให้คุณมีความมั่นใจและมั่นคงทางการเงิน ในครอบครัวของคุณสูงมากๆ ผู้ชาย 5 แบบนี้นะคะ คุณเจอแล้วควรรักษาเอาไว้ เพราะว่าจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนณสถานะตอนนี้แล้วพุ่งทะยานได้เลยค่ะ